เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวภูภูมาภูภูอย่าเพิ่งอ่ะน้องผู้หญิงออกมาพักก่อน เอาคนนี้ไปเออ เอาเสื้อเหลืองใส่ โอเคเปลี่ยนตัวบ้าง ผัดกันผัดกัน ส่งตัวนี้ไปเล่นครับตัวนี้ก็โรนัลโดครับหลอกอย่างเดียว เอาไปแบ่งกันเล่น เขาวิ่งหาอะไรกันเนี่ยโอ้โหเอาหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วยังไง ก้มหน้าก้มตามองบอลอยู่ก้มหน้าก้มตาหลอกมาสองโอ้โหตายเกลื่อนใจเย็นใจเย็นฟังเสียงนกหวีดด้วย ตรงนี้ตรงนี้สีเหลืองได้ เออ ดูลูกสูตรครับลูกสูตร ยืนกองกันสามคนครับวางแผนกันรู้จักกันไหมเนี่ย ยิงเอาในกำแพงครับลูกนี้ เอาหลอกหลอกยิงไอ้ ยังไง เขี่ยขึ้นไป เออ เออเอาเอา โอ้โหโอ้โหเอาเข็นก็เข้าไหมเนี่ย เอ้ยปวดหัวเลยปวดหัวเลย เอาเอาเดี๋ยวมีทีมต่ออีกนะไม่เป็นไรเล่นคนละสองที เฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิหลุดไปแล้วครับตามโอ้ โอ้โหดูลีลาการพุ่งล้มด้วยนะครับโอ้โห action น่าดูครับวันนี้ โอ้โห เสียงเดียวพ่อเชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> ตอนนี้ก็อยู่หัวตารางลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เคลียร์ก่อนไม่ได้เฮ้ยยิงใหม่ โอ้โหดูลีลา มาดเยอะด้วย เออ โอเคโอเค ดูลูกยิงครับ ยิงครับเอ้ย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 เอา เอาเอาเอ้ย เอ้ย โอ้โห เนี่ยได้ได้แค่นี้พอละ โอ้โหได้ฟาวอีกแล้วครับโอ้โห พี่โดพี่โดได้ฟาวครับ เออพี่โดได้ฟาว พี่โดเริ่มปากซีดแล้วนะครับ เออนี่เบอร์หนึ่งเขาก็ไปวางแผน ยิงเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม โอ้โห ใจเย็นเอ้ย เดี๋ยวฟาวเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้
เข้ามาที่ลูกเข้ามากันนี่ดิลูกเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยไปยืนกอง เข้ามาที่ เข้ามานี่ดิเออไปยืนกอง
โอเค หมดเวลาใครชนะใครชนะ อ่ะทีม